อ่ะสวัสดีครับมาดูรีวิวเคสนะครับ Pelican หนึ่งสี่เก้าศูนย์ นะครับ part สองนะครับ อันนี้เป็นเคส Pelican หนึ่งสี่เก้าศูนย์อ่ารุ่น ซี ซี หนึ่ง นะฮะ ซี ซี หนึ่ง เป็นรุ่นที่ออกแบบให้ใส่คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับ มีข้างในเนี่ยจะเป็นอ่าเป็นช่องสำหรับใส่โน้ตบุ๊กโดยเฉพาะเลย ซึ่งปกติแล้ว Pelican เนี่ยเป็นผู้ผลิตพวกกระเป๋าพวกอ่ากล่องให้พวกทหารอเมริกันพวกทหารกับอีกหลายประเทศนะฮะเพราะเนื่องจากความทนทานนะฮะกระเป๋านี้เยอะรับประกันว่ากันน้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะสามารถจุ่มไปใต้น้ำได้ครึ่งชั่วโมงนะครับ อ่ากันกระแทกกันรถทับกันกันกันกระสุนด้วยนะฮะกันกระสุนลูกซองนะครับ อ่าเรามาดูข้างในกันเลยดีกว่าครับ อ่าล็อกตรงนี้ครับเป็นล็อกสองชั้นฮะล็อก step แรกดันขึ้นนะครับแล้ว step สองดันลงนะฮะ นี่ครับ แล้วก็มีกุญแจให้ด้วยนะฮะ ตรงนี้เป็นป้ายเราสามารถป้ายชื่อเราใส่ได้นะครับแต่ว่าต้องสั่งผลิตนะฮะ อันนี้เป็นวาล์วนะฮะเวลาลงไปใต้น้ำเนี่ยอากาศข้างในจะเปลี่ยนแปลงกับอากาศข้างนอกเพราะฉะนั้นอากาศจะสามารถไหลเข้ากับไหลออกได้นะครับแต่น้ำไม่สามารถไหลเข้าออกได้ดูสล็อกล็อกกันข้างหลังฮะ ตัวสลักใหญ่มากนะครับ นี่สลักใหญ่มากนะฮะ แล้วก็ให้ดูสภาพข้างรอบๆ หิวหิ้วนะฮะแข็งแรงเรียบร้อยนะฮะ อืม สลักข้างๆไว้อ่าสะพายสะพายมีสายสะพายให้นะครับ สลักข้างๆสองอันนะครับ นี่นะฮะอันหูหิ้วนะครับ ตัวกระเป๋าเปล่าๆเนี่ยหนักประมาณสองกิโลครึ่งนะฮะ เอามาดูข้างในกันเลย นะครับอันนี้ข้างในนะรุ่น ซี ซี หนึ่ง นะครับปกติถ้าเป็นรุ่นธรรมดาเนี่ยจะมีแต่โฟมนะครับ ข้างในปกติธรรมดาจะเป็นแต่โฟมแต่คราวนี้อ่าถ้าเป็น ซี ซี หนึ่ง เนี่ยจะไม่มีโฟมแต่เขาจะเป็นช่องสำหรับใส่โน้ตบุ๊กโดยเฉพาะใส่ accessory เอกสารนิดหน่อยโทรศัพท์มือถือปากกาอะไรว่าไปนะฮะ อ่าผมมีกระดาษ เอ สี่ อยู่นะครับ อันนี้คือกระดาษ เอ สี่ นะฮะใส่พอดีเลยนะครับ กระเป๋าขนาดก็ใหญ่อยู่พอสมควรนะฮะ ข้างในนะครับ อของผมเดี๋ยวลองใส่โน้ตบุ๊กเลยนะครับ ของผมเป็น MacBook Pro สิบห้า นิ้วนะครับรุ่นไอตัว Unibody นะครับ สองพันสิบเอ็ด นะฮะ สามารถใส่ช่องนี้ได้พอดีเป๊ะเลยนะฮะ แบบฟิตพอดีเป๊ะเลยนะครับชนพอดีขอบเป๊ะเลยนะฮะ อ่าแล้วก็ข้างใต้เนี่ยมันมีช่องให้ใส่ accessory นะฮะก็คือผมไว้ใส่อะแดปเตอร์นะครับเพราะอะแดปเตอร์เนี่ยใส่ช่องนี้ไม่ลงนะฮะมันใหญ่เกินไปนิดนึงถ้าเป็นหกสิบห้าวัตต์ผมว่าได้ นะ อ่าของอะแดปเตอร์ผมใส่ช่องนี้ใส่ห้องนี้นะฮะ สายพันไม่ได้เพราะมันเกินขึ้นมานะครับ แล้วก็ผมวางโน้ตบุ๊กลงทับพอดีเป๊ะเลยนะครับ แล้วช่องข้างๆก็เก็บเมาส์เก็บพวกอะแดปเตอร์ที่เราเผื่อใช้นะฮะ ใส่เอกสาร เช่นอ่ะสมมติใส่สีใส่ อะไรอย่างนี้เอกสารนะฮะ มีอะไรอีกหนังสือเผื่อไว้นะฮะ อย่างนี้นะครับ ก็คือช่องใหญ่มากก็ข้างในช่องนี้มีช่องแยกอีกนะฮะ ข้างในช่องใหญ่ยังมีช่องแยกอีกแยกอีกนะฮะ ใส่ได้ perfect เลยนะครับ เสร็จแล้วพอปิด นะฮะ ล็อก น้ำหนักก็พอสมควรนะฮะ ประมาณห้าสักห้าหกกิโลนะครับ แต่ก็คือแข็งแรงมากนะฮะ และจุดเด่นอย่างหนึ่งคือของเคสนี้คือมันสามารถเปิดแล้วใช้งานได้เลยไม่ต้องเอาโน้ตบุ๊กออกมานะฮะ เช่นนี้นะครับ สามารถทำงานในนี้ได้เลยนะฮะไม่ต้องเอาโน้ตบุ๊กออกมานะครับ ส่วนเรื่องระบายความร้อนสำหรับ MacBook Pro นะฮะที่ระบบระบายความร้อนเนี่ยจะอยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับ ด้านส่วนด้านล่างตรงนี้ ช่องนี้มันจะออกแบบให้อากาศเนี่ย flow ตรงนี้ได้นะครับ นะครับ ถ้าสังเกตดีนะครับ จะมีช่องว่างระหว่าง ทางท้ายเนี่ยนะฮะทางท้าย MacBook Pro กับ เห็นไหมฮะช่องนี้นะครับ อากาศจะพอไหลผ่านได้ก็คือระบายความร้อนได้อยู่นะครับ พอสมควร ก็คือสามารถใช้งานได้เลยมี O-ring นี่นะฮะเส้นสีดำๆอันนี้คือกันน้ำนะฮะไว้กันน้ำนะครับ กันน้ำเข้า แล้วคือเปิดใช้งานได้เลยเรียบร้อยสวยงามนะครับ เดี๋ยวมาดูกันใน part สามคือ part กันน้ำครับ โอเคครับผมครับ